พ่อใหญ่จะมาแต่สิได้มานั่งในพี่สังอยู่นี่
ข้อยมานั่งเบิ่งเขาเลี้ยงปลาอยู่ของนี่แหละ ข้อยคิดถึงอดีตสมัยข้อยเป็นบ่าวเป็นเด็กน้อย ที่มองเหลียวเห็นอยู่ฝั่งโขงฝั่งนั้นนะ ก็คือเป็นดอนปลาแดกครับ ดอนปลาแดกนี่เป็น ดอนของสปป.ลาวครับ สมัยก่อน คนไทยก็สิข้ามไปเฮ็ด สวน หว่านสวนยาสวนพริกครับ หรือว่าสวนผาย ไปเช่า จาก อ้ายน้อง คนลาว แล้วก็ไปปลูกไปเฮ็ด ไอ้ลำน้ำโขงตรงนี้เป็นลำน้ำโขงน้อยครับ คือเป็นลำน้ำโขงแคบ ก็ไป มาหาสู่กันสบายครับถ้าเดือน3เดือน4ก็น้ำโขงอยู่นี่ก็สิแห้งลงไปครับอยู่แค่เอวระดับเอวนี่แหละครับมันก็สิขาดเป็นบุงไปเลย แล้วก็เป็นที่ว่างไข่ปลามันมาไข่มาหยังครับ ธรรมชาติมันยังดีอยู่ครับน้ำก็สินิ่งน้ำก็สิน้อยปลาน้อยก็สิได้ไข่พวกปลาสร้อยปลา ขาวม่น ปลาหยังก็ไข่ครับปลาอยู่นี่ โอ้หลายครับอุดมสมบูรณ์ครับสมัยก่อน ดอนที่เหลียวเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นดอนปลาแดกครับ เป็นหยังจึงได้ชื่อว่าดอนปลาแดก ดอนนี้เป็นดอนกว้างดอนใหญ่มันก็สิมีบุงมีหยังพอน้ำมาน้ำก็เข้าบุง ปูปลาหน้าเหนียวก็หลายครับ ก็หาปูหาปลา ใส่ตุ่มใส่โท่ง โอ้ปลาแดกหลายครับบ้านหลักศิลา นี่เรือนี่คือเรือ ไหลม่องครับ ชาวบ้านหาปูหาปลากินตอนนี้คือเรือไหลม่อง ไหลม่องคำว่าไหลม่องคือเป็นหยังเอาเว้าภาษากลางก็คือว่า ลอยคายนั่นแหละครับ เอาตะข่ายไปลอยปลามันก็โดนครับ สมัยก่อนอยู่บ้านหลักศิลานี่ครับ กับพี่น้องชาวฝั่งสปป.ลาว ฝั่งสปป.ลาวตรงไปนี่ก็คือบ้านดอนเขียวครับ ถ้ามีบุญอยู่วัดหลักศิลานี่ก็ พี่น้องทั้งฝั่งลาวก็มาเต็มครับ บ้านดอนเขียวเหนือดอนเขียวใต้ บึงสารบ้านม่วงครับ หนองบกหน้ามันป่ามาเต็มกันเบิดครับ แล้วบ้านหลักศิลานี่กับฝั่งตรงข้ามคือบ้านดอนเขียวเหนือดอนเขียวกลางดอนเขียวใต้ หนองลม ก็มีความสัมพันธ์กันแนบแน่นเลยครับ เพราะว่าไปมาหาสู่กันสมัยก่อนก็คือแต่งงแต่งงานกันครับฝั่งนั้นแต่งฝั่งนี้ฝั่งนี้แต่งฝั่งนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์แน่นล่ะครับ ฮักแพงแบ่งปันมีหยังก็แบ่งปันกันกิน เข้าไปทางฮูเซ่กับบ้านตาลหน้าว่างครับบ้านตาลหน้าว่าง บ้านหมักนาวครับ นี่ริมฝั่งโขงริมฝั่งโขงนี่ทางจักรยานทางจักรยานปั่นจักรยานออกกำลังกายหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับปั่นมาจากนครพนมมาธาตุพนม ก็สิมาเบิ่งชมวิวทิวทัศน์ เป็นแนวใดล่ะครับริมฝั่งโขงหลักศิลานี่งามบ่ครับอ้ายน้อง อ้ายน้องสปป.ลาวถ้าสิคอมเมนต์มาหา เป็นแนวใดว่าดินนั้น ลาวไทยเฮายังฮักแพงกันอยู่คือเก่าเด้อ ก็คอมเมนต์มาเลยครับ ผู้ใดมีภาษาลาวก็คอมเมนต์เป็นภาษาลาวมาโลดพ่อเวียงอ่านได้ เพราะพ่อเวียงก็เคยทำมาหากินอยู่ในดอนประแดกนี่แหละครับ สมัยก่อนตั้งแต่ไปมาหาสู่กันสะดวกสบาย เป็นในดอกไม้งามบ่ครับ ริมฝั่งโขง เขตพื้นที่ที่ปลูกดอกไม้นี่เป็นเขตพื้นที่ของบ้านธาตุน้อยเด้อครับ ธาตุน้อยลักศิลา โอ้ งามงามครับ ทั้งที่เป็นท่าบ้านพ่อเวียงได้อยู่นี่นะพ่อเวียงก็บ่เคยลงไปจักเทื่อริมน้ำโขงเนี่ยปลูกดอกไม้งามครับ แล้วก็ต่ำลงไปก็แม่นป่ามะละกอครับ ดินอยู่ริมโขงนี่งามเด้อครับเด้อเบิ่งแหน่เบิ่งต้นมะละกอเนี่ยพวกน่ะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำเลยครับ เกิดตามธรรมปลูกตามธรรมชาตินี่แหละ โอ้ ผู้ใดน้อย่างไปหันน้อเบิ่งงอนต่อก็พ่อฮู้แล้วว่านางเอกช่องพ่อเวียงแม่พรความฮักแพงบ่เคยแยกว่าลาวไทยครับสำหรับหลักศิลาธาตุน้อยกับพี่น้องทั้งสปป.ลาว ไปมาหาสู่กัน อันนี้คือกระสังเลี้ยงปลาในน้ำโขงครับ คู่มือปลาน้ำโขงได้เลี้ยงกินครับ น้ำโขงนี่ตั้งแต่เพิ่นมีเขื่อนอยู่เมืองจีนนี่น้ำสิขึ้นขึ้นลงลงบ่แน่นอนเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่ในเด้อครับเด้อ คิดถึงอดีตครับ